Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest 3 Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest 3 การแข่งขันการเล่นอะคูสติกกีตาร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 ถึงเวลาของมือกีตาร์ในแนวอะคูสติกและ fingerstyle กีตาร์กันแล้ว ส่ง vdo clip ผลงานการเล่นของตนเอง ความยาวไม่เกิน 5 นาที ไม่จำกัดอายุ เพศ และการศึกษา จะเป็นเพลงแต่งเอง หรือเพลง cover จะมาเดี่ยว หรือมาคู่ จะร้องหรือบรรเลง ไม่จำกัด ส่ง link YouTube ผลงานพร้อมรายละเอียดของคุณและเพลงมาที่ Inbox ของ Facebook Overdrive Acoustic Guitar Contest ปิดรับผลงาน วันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกา ชมผลงานของผู้เข้าแข่งขันได้ใน Facebook Overdrive Acoustic Guitar Contest และ YouTube OVD Coin รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน 2565 รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565 ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 สยามพารากอน พร้อมงาน Acoustic Guitar Fair จากบูธตัวแทนจำหน่าย การแสดง ความรู้ต่างๆในงาน โอกาสทุกคนมีเท่ากัน รีบใช้โอกาสของคุณ PMG OVD 02 203 0423 081 234 5207 สนับสนุนโดย Overdrive Acoustic Guitar Contest 3.